อันนี้เมื่อกี้เพิ่งเคลียร์ช่างเอเดี๋ยวจะเทปูนตรงนี้นะ น่าจะทำเสาป้ายประกาศแบบพวกเนี้ย เราพวกป้ายประกาศเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวขึ้นนี้หมดเป็นป้ายนะ เดี๋ยวจะติดไฟไม่ติดไฟเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ถือเป็นป้ายประกาศสักประมาณไม่แน่ใจ1.50 เมตร เป็นเสาอันนี้ก็ต้องเจาะพื้นปูนนะ ก็นี่คุยเรื่องปลูกต้นไม้ด้านหน้าอยู่เหมือนกัน ฝั่งเนี้ยปลูกต้นไม้ให้มันดูร่มรื่นหน่อยหนึ่งเข้าไป อาจจะเป็นต้นประมาณพวกเนี้ย ต้นอโศกอินเดียก็ได้ ปลูกเป็นแนวเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยต้องเจาะปูนลงไปเลยเนี่ย ไม่แน่ใจลึกเท่าไหร่ก็พอสมควรนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะจัดอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่ต้นนี้ผมว่าอาจจะเป็นต้นอินทนินแต่ว่าหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยแนวนี้ นะครับเพราะว่ายังไงรถมันก็จอดอยู่แล้วมันจะได้เป็นสีเขียวนะตรงนี้ อันนี้น่าจะดีหน่อย ต้นไม้น่าจะเริ่มตรงนี้ได้นะเสานี้ ตำแหน่งประมาณนี้ต้นหนึ่ง 2 3 4 5น่าจะได้6ต้นนะ6ต้นเดี๋ยวจะลง Google แล้วลองทำสเกลดูโอเค